ก็ขอกราบสวัสดีเพื่อทุกคนกันด้วยนะครับผมก็มาพบกับผมเปา TWS นะครับผมก็สมัครคลิปนี้นะครับผมก็ได้เข้ามาอยู่ในเกมของ Line Ranger อีกแล้วตามเคยนะครับผมมานะครับผมก็ สมัครคลิปนี้นะครับผมก็จะเข้ามาทำการรีวิวนะครับผมแล้วก็เปรียบเทียบนะครับผมระหว่าง2 Ranger นี้กันดีกว่านะครับ ระหว่าง Ranger โคนี่เคพีสุริยาอามาเคราสึนะครับผมที่เป็น Ranger สายพลังแล้วก็ Ranger คาร์ดนะครับอโลฮานะครับผมซึ่งเป็น Ranger สายไหวพริบกันดีกว่านะครับผมในคลิปนี้ นะครับผมก็สมัครคัน Ranger โคนี่นะครับผมแล้วก็ Ranger คาร์ดนะครับผมจะมีความสามารถที่เหมือนกันนะครับของละ hyper คือขัดขวางนะครับการสร้างกองทัพของศัตรูนั่นเองนะครับผมนะครับความสามารถเหมือนกันนะครับผมประสิทธิภาพจะเทียบเข้ากันแน่นอนอยู่แล้วนะครับถ้าหากเข้าไปเล่นใน PVP นะครับยิ่งมี Ranger ที่มีความสามารถนะครับขัดขวางการสร้างกองทัพของศัตรูเยอะนะครับผมก็จะทำให้ฝ่ายตรงข้ามนะ cooldown ได้ช้าลงนะครับผมแต่ว่าในคลิปนี้นะครับไม่ใช่แบบนั้นครับผมเพราะว่าในคลิปนี้นะครับเราจะเข้ามาทำการรีวิวในส่วนของ skill นะครับดู skill นะ ของ Ranger โคนี่เคพีสุริยานะครับผมแล้วก็ Ranger คาร์ดอโลฮานะครับผมถ้าหากผมปล่อยสอง Ranger นี้ไปโดยที่ไม่มารีวิวเข้ากับว่าผมพัฒนา Ranger นี้เป็นร่าง hyper แล้วเสียเปล่าอยู่นะผมก็เลยตัดสินใจว่าจะเข้ามาทำการรีวิวกับว่าบางคนบอกว่า ถ้าผมเข้ามาทำการรีวิวแล้วแบบนี้ไม่จะยุติธรรมเหรอครับเพราะว่า Ranger โคนี่นะครับผมมันเลเวล150นะครับส่วน Ranger คาร์ดในหัวเลเวล140ซึ่งในส่วนนี้ผมขอยืนยันเลยนะครับว่าในส่วนนี้นะผมขอเพื่อนๆแต่ละคนสบายใจได้ครับผมเพราะว่าในส่วนของเลเวลนะครับมันต่างกันแค่นิดเดียวนะอย่างเช่น Ranger โคนี่นะครับผมยังในเลือด damage นะครับยังไงก็จะสู้ Ranger คาร์ดไม่ได้อยู่แล้วครับผมใช่ไหมครับพอ Ranger คาร์ดเป็น Ranger ใส่ไหวพริบที่มีความสามารถในด้านการ damage ใช่ไหมครับและนะครับกับกันคือพลังชีวิตนะครับผมของ Ranger คาร์ดนะครับผมยังไงก็สู้กับ Ranger โคนี่ไม่ได้อยู่แล้วครับคือว่ามันก็อย่าเสียอย่างนะครับมันคนละความสามารถกันเลยคนละ skill กันเลยนะในส่วนนี้นะครับผมก็จะยากที่แบบจะให้มารีวิวและให้เหมือนกัน 100% แล้วก็เทียบเข้าให้ดีเหมือนกัน 100% ไปไม่ได้นะครับแต่ว่าในคลิปนี้นะครับเราจะพยายามเข้ามารีวิวเพื่อให้มาใกล้เคียงกันมากที่สุดนะว่า Ranger ไหนนะครับผมจะดีกว่ากันนะ คือเราจะใช้ วิธีการรีวิวแบบนี้ครับผม เพื่อความยุติธรรมนะครับเราจะเข้ามารีวิวในส่วนของสเกตหลักนะในส่วนนี้เราจะเอาสเกตที่350นะครับผมเป็นการวัดนะบางคนจะสงสัยครับว่าสเกต350มันจะวัดได้ไงครับผมในเมื่อ Ranger นะครับผมโคนี่กับ Ranger คาร์ดนะครับ มัน ไม่ใช่ skill เดียวกันครับ skill Ranger โคนี่อาจจะดีกว่าครับ skill Ranger คาจะดีกว่าซึ่งในส่วนนี้ก็ขอยืนยันเลยนะครับขอมาชี้แจงให้ทราบก่อนเลยแล้วกันนะครับว่า เราไม่เข้าใจว่ารีวิวว่า Ranger ไหนนะครับจากความสามารถน่าสนใจมากกว่ากันหรือว่า Ranger ไหนนะครับจะเก่งกว่ากันมากขนาดไหนนะครับผมกันเรามารีวิวว่า Ranger ไหนนะครับผมจะสามารถผ่านสเกตได้ไวกว่ากันนะเราว่าเอาอย่างนี้เลยดีกว่าครับระหว่างสอง Ranger นี้นะครับผม Ranger แซลลี่นะครับขอไปผม Ranger โคนี่กับ Ranger คาร์นะครับ Ranger ไหนจะผ่านสเกตได้เร็วกว่ากันดีกว่านะครับผมมานะครับก็ข้อสอน Ranger นี้นะครับผมบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าสอน Ranger นี้นะครับผมได้เข้ามาทำการติดเกียร์แล้วนะครับผมมาติดเกียร์เลยนะในส่วนของ Ranger โคนี่เคพีสุริยานะครับในส่วนของ skill และความสามารถนะครับคุณสามารถเข้าไปดูได้นะครับผมในหน้าสะสมนะของ Line Ranger ของคุณแล้วกันนะครับเพราะว่าเราไม่มีเวลามากเพียงพอที่จะเข้ามาเปิดให้ดูในส่วนของ skill แล้วก็ความสามารถนะครับของสอง Ranger นี้ นะครับ โอเคผมเดี๋ยวเราเข้ามารีวิวให้ดูกันเลยดีกว่านะครับในสเกตที่350นะก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมเป็น ความคิดของผมส่วนบุคคลนะครับก็ถ้าหากมีข้อผิดพลาดประการใดนะครับผมก็กราบขออภัยมาด้วยแล้วกันนะครับเพราะว่าแต่ละคนนะครับจะมีความคิดที่ไม่เหมือนกันนะ โอเคผมมาครับเราจะเข้ามาทำการรีวิวให้ดูกันเลยดีกว่านะครับในสเกตที่350นะครับผมเดี๋ยวเราจะเข้ามาทำการจับเวลากันนะครับ เราจะ ใช้เวลานะครับผมในการปล่อย Ranger ออกไปนะครับสักพักหนึ่งนะครับผมช่วงนี้นะครับผมเกมกำลังจะเพิ่งเริ่มนะครับเราก็ยังไม่จับเวลานะเดี๋ยวเราก็จะมาจับเวลากันเลยดีกว่านะครับว่า Ranger ไหนนะครับผมจะผ่านสเกตได้ไวกว่ากันนะตอนนี้นะครับผมเรากำลังเข้านาฬิกาจับเวลาอยู่นะครับ โอเคผม Ranger แรกนะครับขอปล่อย Ranger โคนี่ไปก่อนเลยละกันตอนนี้นะครับผมเริ่มจับเวลาเรียบร้อยนะครับโอ้โห ความสามารถของ Ranger โคนี่นี่นำขาดเลยนะดูเลยนะครับ Ranger โคนี่เรานะครับ skill damage นี่คำฝ่ายตรงข้ามเละเลยนะ ตายไปได้เลยนะครับผมในส่วนนี้นะครับขณะนี้เวลาผ่านไปประมาณ15วินาทีแล้วนะครับผมในการที่ผมปล่อย Ranger โคนี่ออกมานะครับหากไป15วินาทีเรามาดูว่า skill ใช้บ่อยขนาดไหนนะครับ ในส่วนของ skill Ranger โคนี่นะครับสังเกตได้เลยนะครับตอนนี้ skill ยังไม่ติดนะในส่วนของ skill Ranger โคนี่นะครับยังไม่ติดเลยนะครับนะครับ skill Ranger โคนี่ติดแค่รอบเดียวนะครับแล้วก็ใช้ระยะเวลาในการผ่านประมาณ30วินาทีนะครับ ในส่วนของ Ranger โคนี่นะครับผมผ่านไปด้วยดีนะครับ ขอเป็น Ranger ขับไปกันเลยดีกว่านะครับผมสำหรับ Ranger ขับไปนะครับผมก็ จะขอเป็น Ranger อะไรดี ขอเป็น Ranger คาร์แล้วแล้วกันนะครับผมในรอบนี้นะก็สำหรับ Ranger คาร์นะครับผมเราก็จะใช้แบบเดียวกันเลยนะครับผม Ranger คนนี้ประมาณ30วินาทีนะ โอเคผม Ranger คาร์นะครับแล้วก็ปล่อยให้ฝ่ายตรงข้ามเข้ามาก่อนนะครับแล้วเราค่อยปล่อย Ranger คาร์ออกไปนะครับหลังจากที่เราปล่อย Ranger คาร์ออกไป Ranger แรกนะครับเราจะเริ่มจับเวลาทันทีเลยนะในส่วนนี้นะครับ ตอนนี้นะครับผมยังไม่ปล่อย Ranger คาร์ดออกไปนะครับเรายังไม่จับเวลานะอีกนิดนึงนะครับเราก็กำลังจะปล่อย Ranger คาร์ดออกไปแล้วนะครับผม มาผมเดี๋ยวเราจะจับเวลากันเลยดีกว่านะครับครั้งที่เราปล่อย Ranger คาร์ดออกไปนะครับเพราะว่า Ranger คาร์ดนะครับผมบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่า Ranger คาร์ดเป็นอีกหนึ่ง Ranger ที่ผมว่าดีนะ โอเคผมเริ่มจับเวลาแล้วครับปล่อย Ranger คาร์ดออกมาเรียบร้อยโอ้โห skill Ranger คาร์ดนี่ damage ดีมากนะ สุดยอดมากๆเลยนะครับผมในส่วนของความสามารถ Ranger คาร์ดเรานะครับ นี่ผม skill Ranger คาร์ดติดไปรอบหนึ่งนะครับแล้วนี่ติดรอบที่สองนะครับแต่ว่ามันเป็น skill คนละ skill กันนะครับ นี่โอ้ สุดยอดมากๆเลยนะครับผมโอ้ Ranger คาร์นี่มีปัญหานะผมว่าน่าจะมีปัญหาใช้เวลาในการผ่านประมาณ 20 วินาทีก่อนมาเกิดปัญหาเล็กน้อยนะครับปัญหาที่ว่าก็คือว่ามันมีฝ่ายตรงข้ามนะครับผมที่ เอา Ranger มาช่วยไม่ใช่ฝ่ายตรงข้ามครับมีเพื่อนเรามา support นะครับปล่อย Ranger มาช่วยแล้วนะครับผมขออนุญาตมารีวิว Ranger คาร์อีกรอบหนึ่งนะครับ เพื่อเป็นความยุติธรรมนะเดี๋ยวบางคนถามว่าไม่ยุติธรรมนะครับ มาผมรอบนี้ก็เช่นเดิมเลยนะครับผมเราก็จะจับเวลานะครับผมทันทีที่ เราปล่อย Ranger คาร์ดออกไปนะตอนนี้นะครับผมเรายังไม่ปล่อย Ranger คาร์ดออกไปเราก็ยังไม่จับเวลานะครับ ทันทีที่เราปล่อย Ranger คาร์ดออกไปเราจะจับเวลาทันทีหวังว่ารอบนี้นะครับผมจะไม่มีเพื่อนมาช่วยนะไม่มีเพื่อนมาช่วย support นะครับผมถ้ามีเพื่อนมาช่วย support นี่คือจบไปนะ โอเคผมมาครับได้เวลาปล่อย Ranger คาร์ดออกไปแล้วครับขณะนี้ผมปล่อย Ranger คาร์ดออกไปโอ้โห skill กายหมู่เลยนะ Ranger คาร์ดเรานะครับโผล่มานะผมเจอฝ่ายตรงข้ามรอบเดียวนะผม skill ปิดทันทีเลยนะ ในส่วนนี้นะครับหลังจากที่เราผ่าน stage นี้เรียบร้อยนะผมก็จะพาเพื่อนๆนะครับผมไปดูความสามารถนะครับระยะ skill นะครับของ Ranger คาร์แบบคร่าวๆกันดีกว่านะครับว่า Ranger คาร์นะผมมีระยะ skill ความสามารถ skill อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่กันบ้างนะครับแล้วจบ การเล่นเกมการนี้นะครับจะพาไปดู Ranger คาร์แล้วก็ Ranger โคนี่แชมเปไม่ใช่โคนี่แชมเปโคนี่เคพีสุริยาเลยนะครับผมสอน Ranger นะครับก็นี้ Ranger คาร์เนี่ยผมใช้เวลาในการเล่นมาประมาณ37 วินาทีแล้วนะครับผมนะก็ถือว่าเกือบนาทีหนึ่งแล้วล่ะ นะครับแต่ก็ยังไม่ผ่านนะ โอเค skill ปีอีกแล้วนะครับตอนนี้ผ่านไป 45 วินาทีแล้วนะครับผมก็ยังไม่ผ่านอยู่ดีนะเพราะว่า Ranger คาร์นะครับเป็น Ranger สายไหวพริบซึ่งมันโจมตีป้อมแล้วสร้างความเสียหายให้กับป้อมได้น้อยมาก นะครับในส่วนนี้เราจะก็ยอมรับนะครับนี่ skill ปีแล้วครับผมทำให้ฝ่ายตรงข้ามนะครับกลายเป็นต้นมะพร้าวนั่นเองนะครับขณะนี้นะครับผมเวลาผ่านไป1นาทีแล้วนะครับผมนาน1นาทีแล้วนะครับ ก็คือว่า Ranger บอกว่า Ranger โคนี่เคพีสุริยานะครับถ้าดูภาพรวมนะครับ Ranger โคนี่เคพีสุริยาจะดีกว่า Ranger คาร์ดนะดูจากภาพรวมนะการเราจะมาดูในส่วนของ skill กันบ้างนะครับว่าระยะ skill ไกลเท่าไหร่นะครับสำหรับ Ranger คาร์ดนะครับผมระยะ เวลานะครับผมในการผ่าน stage อยู่ที่ประมาณนะครับ1นาที30วินาทีนะ นะครับโอเคผมเดี๋ยวเราพาไปดูในส่วนของ รายละเอียด skill ว่าระยะ skill ของ Ranger โคนี่ กับ Ranger คาร์นะครับมันมีระยะโจมตีเท่าไหร่กันบ้างนะครับผมเราไม่อยากเสียเวลาครับผมไปรับชมกันง่ายเลยครับผม โอเคครับผมก็เดี๋ยวขออนุญาตมาเริ่มที่ Ranger แรกกันเลยนะครับคือ Ranger คาร์ก่อนเลยนะก็สำหรับความสามารถนะครับผมของ Ranger คาร์นะครับความสามารถที่หนึ่งของ Ranger คาร์นะครับผมให้ดูในกาลานี้ได้เลยนะผมไม่อยากพูดอะไรมากมายนะครับก็จะสามารถสร้างความเสียหายนะครับ 500% ต่อเนื่องเป็นระยะเวลา7วินาทีใช่ไหมครับผมแล้วก็สามารถ ลบ critical นะครับผมของฝ่ายตรงข้ามลงได้ 40% เป็นระยะเวลา7วินาทีเนาะแล้วก็จะช่วยลดความเร็วในการโจมตีนะครับผมฝ่ายตรงข้าม 40% นะครับผมเป็นระยะเวลา7วินาทีเช่นเดียวกันซึ่ง skill ที่1นะครับหรือว่า skill มะพร้าวนั่นแหละนะของ Ranger คาร์นะครับผมก็จะช่วยนะครับผม damage ได้นะครับผมแล้วก็จะช่วยลด damage critical ฝ่ายตรงข้ามลงแล้วก็จะลดความเร็วในการโจมตีของฝ่ายตรงข้ามลงนะครับในระยะนะครับผม380 pt นั่นเองนะครับนี่คือ skill ที่1เนาะของ Ranger คาร์นะครับผมแล้วก็จะมีระยะเวลาในการ cooldown skill นะครับอยู่ที่9วินาทีนั่นเองนะครับผมในส่วนของระยะเวลาในการ cooldown skill ของ Ranger คาร์นะแล้วก็สำหรับ skill ที่2นะครับของ Ranger คาร์หรือว่า skill ของต้นมะพร้าวนะครับผมก็จะช่วยนะครับ ลบนะครับผมนะครับลบเกี่ยวกับว่าผม buff นะครับผมด้านลบเนาะใช่ไหมครับไม่ดีครับลบอมตะนะครับผมนะครับ ของฝ่ายตรงข้ามลงนะครับ skill อมตะนะครับผมยกเลิกคำสาปนะครับผมอมตะหรือว่า barrier ของฝ่ายตรงข้ามลงนะครับสอนในระยะ280 pt นะครับผมก็จะช่วยนะครับ เปลี่ยนนะครับผมนะครับ skill นะครับผมให้เป็นต้นไม้นั่นเองนะครับผมนะครับในระยะ280 pt เช่นเดียวกันเลยนะครับผมนะครับแล้วก็จะช่วยนะครับเปลี่ยน skill นะครับผมข้ามมืดนะครับผมให้เป็นไม่มีค่านั่นเองนะครับผมในส่วนนี้ก็จะช่วยนะ ถือว่าน่าสนใจมากๆเลยนะครับผมที่จะสามารถช่วยเปลี่ยนศัตรูนะครับผมให้ค่ามืดนะครับเป็นไม่มีค่านั่นเองนะอย่างเช่นบาร์ Ranger ที่เป็น Ranger ค่ามืดใช่ไหมครับก็จะเปลี่ยนให้ไร้ค่านั่นเองนะครับผมนี่คือความสามารถนะครับของ Ranger คาร์นะครับผมล่า hyper นั่นเองนะในส่วนของ skill แล้วก็ความสามารถนะครับผมนี่เดี๋ยวพาไปดูความสามารถกันบ้างนะกันในส่วนของความสามารถผมมั่นใจครับว่าหลายๆคนนะครับก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับเราก็เลยจะไม่พูดมากมายนะก็พูดแค่ในระยะ skill ว่าอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะครับถัดไปนะครับผมคือ Ranger โคนี่กัมบ้าดีกว่านะครับผมนะครับ มาผม Ranger โคนี่กันบ้างดีกว่าผมก็สมัคร Ranger โคนี่นะครับประมาณนี้เลยนะครับก็เข้ามาดูได้เลยนะจะสามารถโจมตีศัตรูด้วยแสงนะครับ ที่ไม่ทำให้เกิดผลเสียนะครับแล้วก็จะยกเลิกนะครับผมก็อยู่โยโคกับพันหรือว่ายกเลิกนะครับผมภาวะอมตะของฝ่ายตรงข้ามได้5วินาทีนะครับแล้วก็ห้ามฝ่ายตรงข้ามนะครับไม่สามารถใช้ทักษะศัตรูได้นะครับมา skill อัญเชิญศัตรูได้เนาะแล้วก็จะช่วย damage พื้นที่ใช่ไหมครับ 3,600% นะครับผมนะครับซึ่งจะมีระยะ skill อยู่ที่300 pt นั่นเองนะในส่วนของ skill ที่1นะครับผมของ Ranger โคนี่นะ ส่วน skill ที่2ของ Ranger โคนี่นะครับผมก็จะมีระยะ skill อยู่ที่600 pt นะครับผมก็สำหรับใครนะครับผมที่อยากเข้ามาดูข้อมูลเพิ่มเติมนะครับเกี่ยวกับส่วนนี้นะครับผมก็สามารถเข้ามาดูข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับผมมานะครับผมก็จะทิ้งลิงก์แล้วกันนะครับลิงก์เว็บไซต์นี้นะผมให้เพื่อนๆนะครับสามารถคลิกเข้ามาค้นหาข้อมูลเพิ่มเติมได้แล้วกันนะครับผมก็คลิปนี้นะครับฝากไว้เท่านี้แล้วกัน นะครับผมเพราะว่าคลิปนี้คือผมก็รู้สึกไม่ค่อยสบายนะก็ค่ะมีข้อผิดพลาดในการทำคลิปนี้ขึ้นมาก็กราบขออภัยด้วยแล้วกันนะครับผมเพราะว่า ผมยังแบบ ไม่ค่อยคุ้นเคยนะครับผมในส่วนของ Ranger สอน Ranger ในสักเท่าไหร่เพราะว่าเพื่อนนำเข้ามาใช้ได้แค่ไม่กี่เกมนะหลังจากที่พัฒนาเป็นละ hyper มาก็อาจจะมีข้อผิดพลาดนะครับผมก็กราบขออภัยด้วยแล้วกัน นะครับผมก็ขอพูดจบคลิปตรงจุดนี้เลยแล้วกันนะครับผมก็ค่ะเพื่อนๆนะครับผมชอบคลิปนี้กับผมก็ฝากกดไลค์คลิปนี้กันด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับแล้วก็สำหรับใครนะครับผมที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกด Subscribe กันด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมเช่นเดียวกันนะครับแล้วเรานะครับผมก็ใครมาพบกันใหม่นะครับผมในคลิปหน้านะครับผมกับว่าสำหรับคลิปนี้ผมเปา KWS นะครับผมก็จะขออนุญาตลาเพื่อนๆแต่ละคนนะครับจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับบ๊ายบายครับเพื่อนๆสวัสดีครับ